เสียบลงไปเลย
โอเค
อันนี้ครูก้าจะปลูกพืชสวนครัวใช่ไหม
อืม
ทำกิจกรรมส่งคุณครู อันนี้เอาหญ้าใส่ก่อน
แล้วก็ดินใส่
เอาหญ้าใส่ครึ่งกระถางแล้วก็เอาดินใส่เพื่อให้กระถางมันไม่หนักมาก เดี๋ยวคุณแม่จะเทดินให้ครูก้านะ เกลี่ยดิน เกลี่ยหน้าดินให้เสมอในกระถาง <laughs> ไหนดูดิ ดูคนสวนดิ
แม่ ให้มันเหมือนภูเขาหน่อยแม่
ไหนดูคนสวนหน่อย ต้องทำหน้าให้เหมือนคนสวนหน่อยฮะ
แม่ทำให้มันเหมือนภูเขาหน่อยแม่
ภูเขาได้ไงเราจะปลูกต้นไม้แล้วลูกค่ำแล้ว อันนี้ทำกิจกรรม ส่งคุณครูสู่ คุณครูสู่ขอมา ครูก้าอยู่คอนโด แต่ว่าครูก้าก็ปลูกแล้วเอามาไว้ข้างๆบ้านก็ได้
เลยนะแม่
ฮะ
ไหน
ครูวุ้น ครูวุ้นสิลูก ตอนอยู่ครูวุ้นได้ปลูกไหม ปลูกใช่ไหม อันนี้ ครูก้าเตรียมดิน อันนี้กระถางอะไร กระถางที่เป็นกล่องที่มันแตกใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ครูก้าก็เอามาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ วันนี้ครูก้าจะปลูกต้นอะไรมั่ง มาดูกัน มาดูกัน ไป เดี๋ยวไปเอาต้นไม้มา ฮะ เหรอ มาวางลง โอ้ กระถางใหญ่เลยเนี่ยครูก้า ปลูกได้หลายอย่างเลยเนี่ย ข้างล่างมันเป็นหญ้า ต้องตบให้มันแน่นหน่อย ข้างล่างเป็นหญ้า หญ้าที่นิติเขาตัดออก เนี่ย ก็มากองไว้ตรงเนี้ย ครูก้าก็เอามาใส่ข้างล่างกระถางไม่งั้นอะใส่ดินเยอะมันจะเปลืองดินใช่ไหม หนักด้วย
ใช่
จะย้ายเคลื่อนย้ายลำบาก โอเค หาต้นไม้เสียบ มีต้นอะไรมั่งที่จะปลูกวันนี้
แม่จะเอาต้นอะไร
อันนี้ต้นสะระแหน่ครูก้าเนี่ยต้นสะระแหน่
แม่เอาต้นอะไร
อันเนี้ยแม่จะสอนนี่คือต้นสะระแหน่นะคะ เอาไว้ทำอะไรกิน ต้นสะระแหน่เอาไว้ทำใส่ลาบ
รับ
ใช่ ลาบน้ำตก มาครูก้าเอามาเสียบ เนี่ยนะคุณแม่จะทำให้ดูนะ
แม่จะ
ครูก้าเสียบลงไป
แม่
เสียบลงไปก่อน เสียบลงไปลึกๆเลยนะ มาเร็วปลูกกันเร็ว ฮะ
แม่จะสระแหน่
ปลูกสะระแหน่กันแถวเนี้ย ปลูกสะระแหน่กันนะ ปลูกเป็นแถวนะ ให้เป็นระเบียบ ครูก้าจิ้มตรงนี้ลูก ตรงนี้ ตรงนี้ จิ้มลงตรงนี้ จิ้มลงไปให้เป็นระเบียบนะ อ่ะ นั่นน่ะค่ะ ถูกต้องเอามาอีกเอามาตรงนี้เลยลูก
แม่
ฮะ
อันพวกนี้คือใบอะไรนะ
เขาเรียกต้นสะระแหน่
แม่อันนี้สะระแหน่ไหม
เสียบ สะระแหน่ครับมาลงตรงนี้เร็วคุณแม่ช่วยปลูกกันเนี่ยมา หนูเล็บตรงนี้หนูเสียบตรงนี้ เสียบเข้าไป
เสียบ
อันเนี้ยเนี่ยทำอย่างนี้ดูเอานิ้วกดอย่างนี้เนี่ยจับอย่างนี้จิกเข้าไป เฮ็ดอันนั้นทรงคู่
แนว
เฮ็ดกิจกรรมทรงคู่สะระแหน่ <laughs> คู่ให้ปลูกต้นไม้ ไปใส่ไปกดน้ำบ่ บอกว่าอยู่คอนโดกันยังให้ปลูกกันยังวะ
เอาที่ เอาสวยน้ำมา ไปสองหู
ขวดก็ว่าอยู่เนาะขวดแบบเจ้าเนาะ
เอาสีใส่
แล้วก็เสียบ
ได้ยังอ่ะ
บ่
ไปเสียบไป
เดี๋ยวเทียนหอยตรงหน้าต่างอยู่
หายท้องสี
บ่
ปาดก้นหายท้องสี
บ่
น้ำมันหัวน้ำหัวท่านี้
ได้
ไปนี่ปาดเอียวเนี่ย จ้าเครื่องเดียว
แม่มันเอียงอ่ะ
มันสวมอะไรใช่ น้ำมันบ่เหียหิน
บ่
น้ำมันสิหาง
อ๋อน่าให้น้ำมันขัง
มันสิซึมตลอด
บ่โอ้ยเฮ็ดสาธิตให้หนูเบิ่งจักอันแหน่เอาขวดแบบใดขวดกลมบ่
สวยธรรมดา
บ่
สวยน้ำมัน แล้วก็ไม่เสียเขาได้นะ
บ่
การเสียบ
บ่
สวยน้ำทำ
บ่โอ้ย
ใส่
เฮ็ดให้ข่อยเบิ่งจักอันหน่อยเด้อ
อันนั้นใส่ได้
บ่
แล้วเขาใส่ขนมจีน
อ๋อตะกร้าขนมจีนมีอยู่ข่อยมีอยู่ไปเฮ็ดจังได
เอาเมื่อเปิดไป
เอาประกบกัน
ของไอ้ที่ใส่เปิดไป
แม่
บ่
เอา
แม่
เขาเสียบ
อ่ะฮะ
อันนี้สะระแหน่เปล่า
ของน้ำหัว
อันนี้ต้นกะเพราลูก
เสียบของน้ำหัว
บ่
มาห้ามมาที่
ข่อยมีอยู่บางหันข่อยคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดจังไดสิลองเบิ่งเอา
ลองให้เบิ่ง แต่ว่า
เราก็ประกบใส่กันเนาะ ใส่อันนี้ขวดเจ้าอ๋อขวด
เสียบ เนี่ยน้อยเลย
บ่
น้ำทำ
บ่ขวดน้ำแบบนี้เลยบ่คือขวดน้อย
ตัวนี้ไงเฮ้ย
อ๋อขวดน้อยนะบ่ขวด
ตัวนี้เคยห้อยนะ
อ๋อขวดลิตรครึ่งได้ โอเค
เอา
อ่ะโอ้เดี๋ยวสะระแหน่เต็มกระตะกร้าเลยว่ะหมดหรือยังลูกสะระแหน่หมดยัง โอเคอันนี้สะระแหน่หมดอันนี้รากผักบุ้งแม่ตัดอ่ะอันนี้ต้นกะเพรามันติดง่ายดูแค่เสียบดินก็ติดอันนี้ต้นหอมจีนเอ้ยใช่ไหม
แม่
ผักชีฝรั่งอันนี้ต้นผักชีฝรั่งอ่ะครูก้ามาเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว
ปลูกผักชีฝรั่งเหรอ ไปด้านไหนอ่ะ
อ่ะตรงนี้เลยนะอ่ะกดเสียบลงไป
ไปด้านแบบนี้เหรอ
เสียบลง